สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ เมื่อกี้ผมขับรถผ่านมาแล้วผมเหลือบไปเห็นข้างทาง มีอะไรแวบๆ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 ขาวๆ ผมจะมาดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นน่ะ มันใช่ไหม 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 เอฟ ซี ใช่หรือเปล่า ใช่พี่น้อง สิ่งที่ผมเห็นก็คือนี่ พยา เห็ดโคน โอ้โห ซีออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่น้องกรึบกรึบกรึบโอ้ยได้เห็ดโคนไปทำเมนูอีกแล้ว เฮ้ย นะครับ อู้กำลังออกก็มี อู้นี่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  กำลังออกเลยอู้เดี๋ยวต้องรอให้โตเร็วเดี๋ยวจะมาเอา จะมีใครเห็นไหมเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆทางนี่ เอฟ ซี ตรงเนี้ยเดี๋ยวไม่อยากบอกตำแหน่งเปิดเผยตำแหน่งดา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  ไอ้ยา ครั้งแรกก็โอ้โหดินกำลังอ่อนเลย เอฟ ซี ผมจกเอาเลยอ่ะ นี่ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกไง เห็ดปวกไง พอได้อยู่ พอได้กินน้ำเขาอยู่พี่น้องนี่ อันนี้ยังเล็กอยู่เลยอันนี้ ตอเล็กๆตอเล็กๆเดี๋ยวรอโตก่อนหรือว่าไม่โตแล้ว เฮ้ย บ่ใหญ่บ่พี่น้องดูลองดึงดูก่อน ลองดึงดูรากก่อนโอ้โห รอก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอันนี้คือผมเอา ประจำนะ เอฟ ซี ผมเห็นสองปีแล้วตรงนี้นะฮะผมผมก็แวะมา เพราะผมจะไปตลาดตลอดตอนนั้นผมก็เอ้ยพอดูรู้ว่าเออตรงนี้มันมี อันนี้หอยหอยเล็กหอยน้อยไม่เอา ก็เลยขับรถแล้วมาผ่านตรงนี้ทีไรผมก็จะต้องสังเกตสักทีทุกทีนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นแต่ไกลแล้วขาวจุดพูน ซึ่งลงมาแล้วก็มันเมียนแล้วพี่น้องนี่ นี่ใช่เลยนี่ โหดินเหนียวๆเลย เอฟ ซี ดินเหนียวๆเลย อ่าถุง นี่แหละคนมันจะได้เห็ดนะ ไม่ต้องเอาอุปกรณ์ไปหรอก อยู่ตรงนี้มันก็เห็น แล้วโมโมโมจังเลย เดี๋ยวไปล้างน้ำล้างมือก่อนเพราะว่าผม มีแต่โคลน มันมีแต่โคลนในมือเดี๋ยวไปขับรถไม่ได้นะ เอฟ ซี นี่ฮะโอ้ ก็มาล้างกันตรงธรรมชาตินี่เลย แต่เดี๋ยวเรากลับไปล้างอีกทีนึงเนาะ เห็ดปวกเห็ดโคนยักษ์เหมือนกับที่อยู่หลังบ้านของเอกกี้ซียูนะ เอฟ ซี อันนี้จะ หน่วยใหญ่ โอ้หักซ้ำ ล้างไปล้างมาหักซ้ำ อืมหลุดซ้ำพี่น้องโอ้ยอย่าล้างแรงอย่าล้างแรง ล้างแต่ขี้ดินออกพอ เดี๋ยวจะได้ โอ้ยเสียดาย อืม เอาแต่ขี้ดินออกเล็กๆน้อยๆพอดอกนี้ใหญ่จัด เอฟ ซี โอ้โห อันนี้หัวปุ๊กๆเลยโอ้โดนหอยกิน ของแท้ของแท้ลำบิ๊กบิ๊ก ลำใหญ่ๆ ได้สองดอกสามดอกแม่ ถ้าได้เยอะกว่านี้เนี่ยจะจำเลยนะนี่ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่รู้หรอกว่า ฉันได้อะไร <laughs> ฮิฮิว โอ้ตัวนี้เน่า โยนไว้แถวเดิมก่อน จะได้เป็นเชื้อ ปีหน้าจะได้เกิดอีก เอา ล้างขี้โคลนออกก่อนเพราะว่ามือผมเปื้อนเดี๋ยวขับรถไม่ได้ ได้ถ้ามีก็พอได้กินพี่น้อง เฮ้ย เกือบลืม หมดแล้วบ่ หมดแล้วเนาะ มันมาน้องมา มาหาเห็ดกับพี่บ้างไหม พี่จะพาไปกินเห็ดใหญ่ๆพี่จะพาไปกินเห็ดใหญ่ๆ อึ๊บ อึ๊บ ฮะโอ้โหหลุดมือ ไป กลับบ้านเราได้เห็ดแล้วพี่น้อง ไม่มีใครรู้หรอกว่าอยู่ไหนเนาะ ไม่น่าจะมีใครรู้เนาะ เพราะเราไม่ได้เผยพิกัดไม่ได้เผยจุด นะ เอฟ ซี นี่ผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วหาที่ใส่ก่อนนะครับ เอฟ ซี ถุงอุปกรณ์ไฟนี่แหละ เจอได้เจอพี่น้อง ไปมา เตรียมเดินทางกลับบ้านกัน เอฟ ซี แม่คนมันจะโชคดีอะนะ เข้าป่าจังไดก็ได้บ่เข้าก็ได้ สันดอกว่าพี่น้อง มาซื้ออุปกรณ์ไฟ ได้อาหารกลับบ้านเฉยพี่น้อง นะครับความหมานของเอกกี้ซียูก็ไม่ธรรมดานะ นะครับเราหลับต้นๆเลยแล้วว่าซ่านนะพี่น้อง ก็ได้เห็ดไป สามสี่ดอกนะครับดอกใหญ่สองดอกดอกเล็กก็กระป๊อดกระแป๊ดนะครับกำลังเหมือนหัวกระสุนเลย นะครับดอกใหญ่ก็เหมือนร่มเลย โคนอุ้มอุ้มเลย เอฟ ซี อ่า ห้อยห้อยไปแล้วเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ปุ้ยนะครับว่า ได้อาหารนะครับได้อาหารเที่ยงแล้วนะครับเที่ยงนี้ก็ ถือว่าเอาเฮ้โน่นมี ทีมงานสงสัยไปหาเห็ดเอ้ยหาปลาโน่นนะครับฝนมาอย่างนี้ ก็ลุยหาปูหาปลากันเอกกี้ซียูก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ แต่กลับบ้านทำไฟนะครับ เอฟ ซี เราจะทำงานของเราให้มันสำเร็จนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราออกไปทำงานข้างนอกแล้วมันจะไม่สำเร็จเนาะ เราก็เคลียร์ประเด็นของบ้านตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ เอกกี้ซียูนี่ก็มีงานเยอะนะครับอยู่ในบ้านเป็นงานที่ ทำไปเรื่อยเนาะไม่รู้จักเสร็จหรอกเพราะว่ามัน อ่าจังไดล่ะพี่น้องมันเป็นงานบ้านนะงานบ้านนี่ก็มีให้ทำอยู่ทุกวันนะ เดี๋ยวโน่นนั่นนี่โน่นมีหมดแหละนะครับก็ไม่รู้จักจบจักสิ้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี ขอฝากคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้เอกกี้ซียูได้อาหารไปกินแล้วพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ